ปช.เป็นองค์กรที่มีกรรมการทั้งหมด9 คน
9 คน
9 คนดำรงตำแหน่งเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ
คนหนึ่ง9 ปี
ต้องดูว่าหนึ่งท่านที่เกษียณนั้นตำแหน่งที่มาทดแทนได้แค่หนึ่งคนนั้น จะเป็นใครกับองค์กรอิสระองค์กรอย่างปปช.ที่เป็นความหวังของประชาชนนะครับปปช.เป็นองค์กรอิสระที่เป็นความหวังของคนยุคใหม่ ว่าจะเป็นองค์กรที่สร้างความเป็นธรรมให้กับประเทศชาติ แต่ถึงวันนี้หลายๆ คดีหลายๆ สิ่งที่ตัดสินออกมานั้น ยังมีข้อสงสัยมีคาใจของประชาชนอยู่บ้างครับ
สังคมคาใจนะฮะ
ครับ
ใน 5-6 คดี
ครับ
นะครับที่มีการตัดสินมาโดยเฉพาะในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา
ในยุคคสช.กับรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
คสช. ชุดนี้เอาที่ประธานปปช.ชุดนี้พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจที่เป็นประธานเนี่ย
ครับ
ครับ
มี 5 คดีนะฮะที่ทำให้คนสงสัย
ครับ
แม้ว่ามตินั้นมันจบไปแล้ว แต่คนสงสัย
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็คือหนึ่งเรื่องคดีก่อสร้างอุทยานราชภัฏที่หัวหิน
โอ้นี่พูดถึงเยอะเกี่ยว
นะฮะ อันเนี้ยแต่ว่าปปช.ตอนนั้นมีมติ9-0นะว่าไม่ผิด
ครับ เออ
นะ
คดีนี้สถาน ใจคนไทยเช่นเดียวกันเพราะผู้ที่เกี่ยวข้องยอมรับครับ
ครับ ครับ
คนที่ดำเนินการยอมรับว่ามีคนมาขอเงินและจ่ายตังค์กัน
แล้วก็บอกโอนเนี่ยเรื่องของหล่อไม่ใช่
ใช่ลงหล่อไง
แต่ไม่ผิด
สุดท้ายมติคือ9-0 ครับ
ไม่ผิด
ปปช.เลยกลายเป็นปปช.
ทำไมต้องช้อ
นี่ชอคือช่อ นี่เขาพูดกัน
ครับ
มอบเป้าสะอาดทุกครั้งคาใจกันทุกครา
เอาที่สองพี่ช้าง
คดีที่สองคดีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน อันนี้ของคดีที่โฟกัสไปที่ ลุงป้อม
ครับ
ประวิตรวงษ์สุวรรณตอนนั้นมติด้วยคะแนน5-3นะแปลว่าไม่เอกฉันท์
ตีตก
ตีตกคำร้องไป
ตีตกคำร้องนะฮะอันนี้ถึงแม้มติบอกว่ายุติคดีแต่สังคมยังอื้ออึงอยู่นะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเป็นทรัพย์อะไรนะ
ครับ
ทรัพย์
ทรัพย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไงทรัพย์คงที่
ทรัพย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงทรัพย์
ทรัพย์คงที่ไง
ครับ
เวลายืมมาแล้วเวลาคืนกลับก็ได้ทรัพย์เหมือนเดิมไงเท่า
เท่าเดิม
ไม่เคยยืมเพื่อนนะไม่เคยยืมเพื่อนไง
เดิมไง ไม่เคยยืม
อ๋อจำไว้นะ
ว่าจะยืมลุงว่าจะยืมลุงเนี่ย
ถ้ายืมเงินเนี่ยต้องแจ้งเพราะอะไรเพราะมันมีดอกเบี้ย
เขาเรียกว่าทรัพย์คงรูป
คงรูป
นะครับคดีที่3นะครับคดีกล่าวหาทุจริตในการขุดคลองแหล่งน้ำนะครับ
ครับ
ขององค์การฐานผ่านศึก คดีนี้เงียบหาย
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ
ยังไม่มีการชี้มูล
ครับ
นี่ในมือปปช.คดีเงียบหาย
ครับ
โอ้
ต่อไป
น่าตกใจ
คดีเรื่องการทุจริตสร้างฝายแมว อันนี้6-3หยิบมาตอนที่มีข่าวว่าสามมิตรเปรี้ยวๆใช่ไหม
ครับ
เปรี้ยว
คดีนี้เนี่ยนานมาแล้ว
ครับ
ตั้งแต่คุณอนงวรรณเทพสุทิน
ครับ
ภรรยาของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
สร้างฝายแมว เป็นรัฐมนตรี
ตอนนั้น
โอ้นานมาก
นานนะนานนะ
นาน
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 สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
นะครับ
มติ
คดี
6-3ไม่ฟ้องคุณอนงวรรณ
ครับคดีที่5คือคดีสินบนข้ามชาติโรลส์รอย
เกี่ยวข้องกับสามมิตรอีกคนหนึ่งครับ ครับ
นะฮะ
การสอบสวนตอนนี้เพิ่งเริ่มต้น
ครับ
มีชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมตอนนั้นคุณสุริยะ
ปัจจุบันเป็น
จึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในรัฐบาลชุด
ที่อุตสาหกรรม
แล้วยังเพิ่งล่าสุดบิ๊กติ๊ก
นี้ ครับ
บิ๊กติ๊ก
น้องชายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
บิ๊กติ๊กนี่ชื่อจริงพลเอกปรีชาจันทร์โอชา
ครับ
นะครับคดีเรื่องแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ แต่มติปปช.
ครับ
บอกว่าตีตกด้วยมติ 8-1 ไม่เจตนา
ไม่เจตนา โอ้โหครับ
ไม่เจตนาด้วยข้ออ้างบอก
บอกว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จ
นั่นน่ะสิแต่ที่ดินมันอยู่
อ๋อไม่เอาที่ดินมารวมราคา
ที่ดินเนี่ยมันประเมินราคาได้ไหม
ได้
ได้สิ
บ้านที่สร้างไม่เสร็จ
ก็รู้อยู่แล้วว่าราคาเท่าไหร่
บ้านสร้างไม่เสร็จอาจจะประเมินราคาไม่ได้ แต่ที่ดินมันประเมินราคาได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลาถือว่าเป็น อสังหาริมทรัพย์ที่มีราคา
ครับ
ยังมีอยู่ระหว่างไต่สวนอีกพี่โอพี่ช้าง
นี่เป็นเรื่องของการคาใจขององค์กรที่ทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติครับ
ครับ
มาเรื่องที่คาอยู่อีก 2-3 เรื่อง
ก็
ครับ
เรื่องใหญ่
คือเรื่องของที่มีการร้องได้หยิบมาพิจารณา
ถูก
คดีที่กระทรวงมหาดไทยไปอนุมัติให้เอกชนเช่าที่
ที่
ขอนแก่น
อีสานที่ขอนแก่น
สาธารณะที่ขอนแก่น
อันนั้นคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ใช่ครับ
ถูกหยิบขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งคนก็คาใจว่าตกลงปปช.จะจัดการเรื่องเหล่านี้อย่างไร
ครับ
และ
ปปช.เป็นองค์กรที่มีกรรมการทั้งหมด9 คน
9 คน
9 คนดำรงตำแหน่งเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ
คนหนึ่ง9 ปี
โห
ไม่เท่ากันพี่โอคนที่มาก่อนรัฐธรรมนูญปี 60 จะ
ครับ
ครับ
ดำรงตำแหน่ง9 ปีแต่คนที่มาหลังรัฐธรรมนูญปี 60 จะดำรงแค่7 ปี
7 ปีแต่ละคนแต่ละคนที่ดำรงตำแหน่งล้วนแล้วแต่เป็นความหวังว่าจะปราบปรามการ
ครับ
ครับ
ทุจริตได้
ครับ
แต่ปัญหาที่ทุกคนคาใจคือการตัดสินใจครับและรอบนี้ปปช.1 ท่านหมดวาระหมดอายุลงอายุใน70 ปี
ครับ
ครับ
คือพลตำรวจเอกสถาพรเหลาทอง
นะพลตำรวจเอก
อืม
นะ
ตอนนี้กำลังสรรหากันอยู่
ครับ
ผู้สรรหาทั้งหมด10 คน
อืม
ทนายความนี่4 คน
อ่า
ผู้พิพากษาเนี่ย4 คน
คือผู้สมัครรับสรรหา
อ่า
รับการสรรหา
ชนะดิ
แต่เขาว่าตัวเต็งก็อยู่ที่นี่ครับ
สองท่านนี้เหรอ
ตัวเต็งจะอยู่กันที่หนึ่งท่านที่เป็นนายทหารเนี่ย
อืม
เจ้ากรมพระธรรมนูญ
ครับ
อ่า
ประชาพัฒน์วัจนรัตน์เคยสมัครกสทช.เป็นตัวเต็ง
อ๋อเหรอใช่
แต่สุดท้ายล้มไปรอบนี้เขาบอกให้ดูคนนี้
อ่า
คนอื่นไม่ต้องดูละ
ท่านที่สองอ่ะ
ท่านที่สองเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาจารย์อารยะปรีชาเมตตา
พี่โอจะบอกว่าเต็งเนี่ยอาจจะมีสองคนแต่ว่าให้จิ้มไปที่คนนี้ไหม
ให้ดูตัวเนี้ย
ครับ
ให้สังเกตตัวนี้ไหม
ให้สังเกตตัวเนี้ย
จะหวยล็อกอีกเหรอ
ไม่รู้แต่รอบนี้เขาบอกว่าต้องการมือกฎหมายเข้าไปทำงาน
มือกฎหมาย
ครับ
ปปช.
มือกฎ
จะมีศักดิ์ศรีอย่างไร
ครับ
โอ้จริ
ไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับอยู่ที่กรรมการทุกคนนี่แหละ
ง ปปช.มีมือกฎหมายอยู่แล้วหลายคน
เพียบนะพี่โอ นี่
ดูที่แต่ละคนก็มือกฎหมายทั้งนั้น
นะ เนี่ย คุณกฎหมายอย่างเฉพาะโดยเฉพาะคุณณัฐจักรใช่ไหม
ครับ
ณัฐจักรสุชาตินี่ก็ใช่
เป็นอดีตอัยการ
อืม
นะ นี่เป็นนักรัฐศาสตร์ณรงค์รัฐอมฤตคุณสุภาปิยปิติก็
โอ้นักบัญชี
บัญชี โน่นก็เป็นนักกฎหมายสุวรรณาสุวรรณจุทะเนี่ย
โอ้นี่นักกฎหมายเลย
นักกฎหมาย
เห็นไหมแต่ละคนเชี่ยวกรากทั้งนั้นเลย
ครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าหนึ่งท่านที่เกษียณนั้นตำแหน่งที่มาทดแทนได้แค่หนึ่งคนนั้น จะเป็นใครกับองค์กรอิสระองค์กรอย่างปปช.ที่เป็นความหวังของประชาชนนะครับ